นัดอุ่นเครื่องครับวัดสัก เด็กป .4 ป .5 ป .6 ครับเจอกับวัดลุ่มจูเนียร์ครับป .1 ป .2 ป .3 ก็เจอกันเป็นแมตช์แรกครับไม่เคยเจอกันเลยฮะ
เฮ้ยมันร้ายเว้ยเฮ้ยมันร้ายวันนี้หลบตัวใหญ่ได้เว้ย มันร้ายเว้ยเฮ้ย
ก็ยังเป็นเกมลุกของวัดลุ่มจูเนียร์อยู่นะครับรับได้โดยวัดสัก ดูประตูครับ น่าจะประมาณ 7-80 โลฮะ น้ำหนักตัวนะครับคนเดียวเท่ากับเด็กวัดลุ่มทั้งทีมครับแล้วเจ้าโกเทนก็ดึงเส้นข้างลาก ส่งย้อนหลังไม่มีใครครับเรียบร้อยลูกนี้หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วแล้วก็เป็นประตู แม่ วัดสักออกนำไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นการอุ่นเครื่องนะครับเล่น เราก็ส่งวัดลุ่มจูเนียร์ลงไปเล่นแทนฮะ แต่ยังทำหน้าที่ได้ดีครับประตูโรงเรียนวัดสัก ขว้างบอลยาวๆมานะครับเจ้าตัวเล็กวัดลุ่มน้องเสกครับ แล้วก็โกเทนดันบอลได้กระแทกบอลออกมาเส้นข้างโดนเบียดนิดนึงโดนเตะขายังผ่านครับแล้วก็ไปถึงมือประตู แม่ฝนก็เป็นใจเหลือเกินครับตกลงมาพอดีเลย แล้วก็ยังก้องแก๊งกันอยู่ฮะนี่หัวทีเดียวครับออกหลังไม่เลย แม่วัดลุ่มชุดนี้ฮะเป็นชุดเพาะ กำลังเพาะฮะ รูปเกมไม่เคยสอนครับสอนทักษะอ้าวแย่งบอลยิงเฉย แม่ เข้าไปแล้วฮะตีเสมอดูความดีใจของเด็กๆครับนี่เจ้าเสกฮะนี่เจ้าก้าวโอ้โห แม่ธรรมดาที่ไหน ดูการตั้งเกมครับหน้ากระดาน4คนครับ <laughs> แล้วก็ผ่านทะลุช่อง มาเริ่มเคลียร์ใหม่ครับ ยังเป็นบอลของเด็กวัดลุ่มฮะวัดลุ่มจูเนียร์ครับไปอีกแล้ว โดนกระชากลากแล้วก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนวัดสักครับ ไม่น้องกันเนาะตัวคนละไซส์เลยฮะ แต่พี่ๆเขาก็ใจดีครับไม่เล่นแรงฮะ มาวัดสักตักบอลมาโกเทนโกเทนไทย ไปแล้วครับเจ้าเสกดึงกระชากลากหลบไปเส้นข้างแล้วก็ออกข้างไปครับแม่ชุดนี้ครับวัดลุ่มจูเนียร์นี่ บอกเลยฮะใจสู้ทุกตัวครับแต่ไม่มีรูปเกมนะครับบอลไปทางไหนไปทางนั้นครับแล้วก็โดนดึงล็อกทีดึงยิงโอ้โหติดขาเตะทิ้งออกมาหลุดเดียวอีกแล้วหลุดเดียวอีกแล้วแล้วก็โอ้ประตู super save <coughs> โอ้เซฟได้2ทีครับแม่เมื่อกี้คันคอครับ โยนบอลออกมาโกเทนดึงบอลมาเจ้าไปครับเจ้าไปแตะบอลไปให้พี่เขา เป็นแผนครับเพื่อใจพี่เขาฝากบอลกับพี่เขาไปก่อนนี่เจ้าก้าวครับแม่ป.1โอ้โหเกือบได้แล้วขาสั้นไปนิดนึง ยาวมาแล้วครับเจ้าเสกตามมายิง ถ้าลูกนี้ครับ ประตูนี่กับบอลนี่เข้าไปด้วยกันแน่นอนฮะถ้าตรงประตู โยนบอลยาวๆมาแล้วก็บล็อกได้มาแล้วแล้วก็ประตู super save อีกรอบหนึ่ง โยนบอลไปเพื่อที่จะให้ผ่านไปแล้วเจ้าก้าวหลุดเดียวเจ้าก้าวโอ้โหคลิกบอลไปด้านข้าง โอ้โห พี่เขาไม่ได้เบียดนะครับเบียดพี่เขาแล้วพี่เขาไม่ล้มครับตัวเองล้มเอง แม่ มาแล้วครับ เจ้าก้าวเชียร์บอลให้โกเทนโกเทนมองมาครับ พี่เขากำลังปรึกษากันอยู่ครับเอาไงดีเจอน้องๆบี้ครับ โยนยาวมาแล้วก็โอ้โหส่งสวยครับลูกนี้สะกิดนิดนึงผู้รักษาประตูออกมาเซฟได้นี่ป.2นะครับกัปตันของเรา โยนบอลยาวมาแล้วก้าวโดนพี่เอาตูดบังครับแล้วก็ลุม2ครับลุม3โกเทนทะลุไปแล้วก็ยิงโอ้ยพี่เขาขามาแย่ แม่ อดครับยังสู้อยู่ฮะบอลข้ามหัวว่าเชียโหเจ้าไปทำไงมองซ้ายมองขวาล็อกมาพี่เขาแล้วก็แปะมาให้โกเทนจิ้มโอ้นี่ล็อก อ๋อเล่นต่อได้ครับ ไปเตะพี่เขาครับเมื่อกี้พี่เขาไม่เอาเรื่องครับโชคดีไปครับ เจ้าเสกชี้เลยครับนู่นเลยนู่นเลยแล้วก็คลิกมา แล้วครับ ก็กลับมาดูเกมกันใหม่ฮะแหม พี่ๆวัดสักก็ยังใจดีกับน้องๆอยู่นะครับ ยังให้ยังโอ้ยลูกนี้โดนบังนิดนึงอ้าว แม่ นี่ครับ โค้ชวัดสักครับเป็นผู้หญิงครับเนี่ยฮะเครียดเลยครับ เสมออยู่ฮะตอนนี้ ก็ติดตามได้ฮะที่ YouTube พิมพ์คำว่าวัดลุ่มนะฮะ vs วัดสักครับ ยังงงๆอยู่ อ๋อ เอาเล่นกันต่อครับ แล้วก็พี่เขาดักมาได้ รักษาประตูครับกัปตันโยนยาวมาก็ยังไม่ผ่านพี่เขาอยู่ดีครับแต่พี่เขาใจดีครับจับบอลไม่ให้ เสกฮะหนุ่มเสกโลโซครับคนนี้โอ้โหเตะบอลให้พี่เขาแล้วก็ยิงแล้วก็ซ้ำอีกทีโอ้ว้าวลูกนี้แม่ มาเป็นบอลของวัดลุ่มจูเนียร์ดึงมาพี่เขายังผูกรองเท้าไม่เสร็จเลยครับ ดึงมาอีกทีไม่รู้จะไปไหนเยอะเหลือเกิน แล้วก็ หมดเวลาครึ่งแรกครับเดี๋ยวกลับมาดู นะครับในครึ่งหลังกันต่อนะครับ